ไม่ใช้กระเทียมจีนนะกระเทียมจีนมันไม่หอมที่เขาแกะเปลือกแล้วอะกลีบใหญ่ๆโอ้ ไม่หอมเลยเวลาตำเลยเป็นน้ำเละๆไงก็ไม่รู้ เอา ทำอาหารแล้วเวลาตำพริกไทยกระเทียมนี่น้ำจะออกเยอะเลยไม่รู้กระเทียมอะไรของเขา นี่ก็แพงแพง30 บาทนะนี่กำละ10 บาทรากมัน มาสากมา ต้องตำให้แหลกนิดนึง รากผักชีมันแข็งมากเลย รากมันแก่มากแต่มันหอม พอแล้วเดี๋ยวเค็มเกิน ย่าตาเหลือก
แล้วเราจะนั่งทำกันอยู่ตรงพื้นนี่เลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวแม่จะเอาขึ้นไปคลุกข้างบน
แม่ต่ำๆเดี๋ยว <laughs> จะเข้าจมูก
ต่ำๆอ่ะ หมูเยอะใส่พริกไทยเยอะหน่อย
หมดถุงไปเลย ทิ้งไว้นานแค่ไหน
หนูทำนั้นเสร็จ10 นาทีอ่ะ10 นาที15 นาที จริงๆถ้าเอาเข้าตู้เย็นได้ยิ่งดีแล้วเอามาปั้นแล้วมันก็จะ แผ่นมันก็จะสวยอ่ะพอแล้ว ไม่ทำอะไรเลย กระเทียม มันหดตัวไงเวลาทอด ใช่มันหดตัว จากก้อนใหญ่ๆหนาๆมันก็หดตัวลงไป ค่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวมันแตก กินเลยนะ
อืม